สวัสดีครับ วันนี้จะแนะนำการลบห้องเรียน ลบห้องประชุมด้วยโปรแกรม Microsoft Teams นะครับ เริ่มจากเปิดโปรแกรม Microsoft Teams เข้ามา เลือกคลิกเมนูทีมนะครับ เลือกวิชาที่ต้องการจะลบห้องเรียนหรือลบห้องประชุมนะครับ โดยคลิกเลือกปุ่มตัวเลือกเพิ่มเติมด้านหลังนะครับ อยู่ด้านบนของรายชื่อห้องเรียนหรือห้องประชุมนะครับ และเลือกเมนูลบทีมนะครับ หรือจะสามารถเข้าไปเช็คในห้องเรียนหรือห้องประชุมก่อนก็ได้เช่นกันนะครับ และเลือกคลิกปุ่มเมนูนะครับ ตัวเลือกเพิ่มเติมด้านหลังนะครับ แล้วเลือกปุ่มเมนูลบทีมนะครับ จากนั้นก็จะมีหน้าต่างการสอบถาม เพื่อยืนยันการลบห้องเรียนหรือห้องประชุมนะครับ หากต้องการยืนยันการลบให้ทำเครื่องหมายถูกที่หน้าข้อความฉันเข้าใจว่าทุกๆสิ่งจะถูกลบนะครับ และก็กดปุ่มลบทีมนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ห้องเรียนหรือห้องประชุมที่เราทำการลบก็จะหายไปจากทีมของเรานะครับ วันนี้ก็ขอจบการแนะนำการลบห้องเรียนและลบห้องประชุมไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ